สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่ก็เตรียมกับข้าวจะไปทำบุญที่วัดป่านะคะห้วยบง เรานะคะ วันนี้เป็นวันพระแล้วก็ตรงกับวันเดือนเก้าดับห่อข้าวประดับประดินนะคะ เราก็เตรียมกับข้าวที่จะไปทำบุญที่วัดกันห่อข้าวด้วยนะคะ ก็มีขนมนะคะ มีกับข้าวหลายๆอย่างนะคะ นี่ก็ห่อ ขนมด้วยนะคะเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ ไปร่วมบุญด้วยกันนะคะ ที่วัดป่าห้วยบงเรา
เออ แต่ละจังไงนะ อดเอาพี่น้องเราอดเอาเลยนี่ อดเอาเฉพาะมื้อนี้ละ เฮามีได้บุญทุกวัน
ค่ะเราก็มาร่วมกันนะคะร่วมบุญนะคะที่
มาผู้รู้ผู้เอาก็มีต้นส่วนที่เลยที่ต้องเลยว่า ต้องคิดมาทั้งเที่ยว
ถ่ายโอ้ยจะงามเด้วันนี้จะสวยนะคะ วันนี้มาวัดค่ะ วันนี้มาวัดค่ะ วันนี้มาทำบุญนะคะ
วันพิเศษอะไรคะคุณแม่ปวีคะ
ห่อข้าวค่ะ วันห่อข้าวอะไรคะ
อุ้ยวันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะคะ
แต่ก่อนก็สวยกว่านี้อีกวันนี้ไม่สวยเท่าไหร่
นี่เหรอคะ
ค่ะ วันนี้ก็แบบ
ขนาดไม่สวยนะคะ
ออกมาโรงพยาบาลหลานเนี่ยมาหาญาติพี่น้องเด้อเพื่อจะกิน มานะใครจะมาวันนี้นะ
ค่ะ
ญาติญาติจะได้มารับเอา ข้าวกินนะคะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าใครไม่มาจะไม่ได้กินข้าวนะ
ค่ะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้
เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วตัวนี้เต็มแล้วมะ เต็มแล้วไปเลย ไปเลยเต็มแล้ว ทางนี้ด้วยนะคะ เออเดี๋ยวดับระบอกเอาเต็มก็ได้ไปเลยจะหาจานมือ
สุดยอดค่ะของเดนประพี
มาแล้วปะ
วันนี้มีแต่คนสวยๆนะคะ
มาค่ะหนึ่งฝา
นางรำเรานะคะ แม่บ้านเรานะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้ที่ครัวนะคะ
จานอันนี้นะ มาก้อนนั้นนะมาก้อน กดตายเฮ้ยต่ำเดี๋ยว ไปเลยเอาไปเลยตัวได้เตรียมแล้วไปเลยโอ้ย
ค่ะ
เรื่องอาจารย์
เอายก อันไหนยกให้ยกอันไหน ยกอันเดียวสองอันบ่ได้
ยกกองยกกอง
ไม่ได้
เอาไปตัวละเต็มนะไปรถ
ได้เลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
เอาใส่อันนั้นบ่ได้บอกประพี
ไปเลยผมห้าอันแล้วจะมาผลไม้
ค่ะ นี่ก็ หลายท่านนะคะ ก็เลยยกเอานะคะ ไม่ใส่
นะครับที่เพิ่น ภาวนานะครับเป็นจิตภาวนาตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับคือ หลวงตาที่ดังๆนะครับ หลายหลวงตานะครับผู้มือนี่ก็ดี ดังอยู่เดียวนี้กับหลวงตายุคกาฬสินธุ์นะครับ <laughs> ก็รู้สึกว่าดังขนาดนะครับเดี๋ยวนี้ฮอดแม่ทัพเสียงต่างๆนะครับเพิ่นก็มา
ค่าที่เท่าไหร่แล้วคะ
นะครับเราแจกของแจกยังให้
อันแรกเอ้า ยังไม่ได้เลยอันแรกอ่ะโบพูด
เพื่อทหารเพื่อกัน
พักอันนี้ยังไม่ได้ค่าแรกค่าแรกค่ะค่าแรก
เป็นนะครับเพิ่นก็มาเอานะครับไป รดน้ำมนต์นะครับ ให้ ทหารในการต่อสู้อย่างต่างๆนะครับ
หนึ่งได้สองแล้วป้ากุ้มสาม
พี่น้อง เพราะว่าบุญนะครับพี่น้อง บุญ
สี่พี่ป้ากุ้มเพราะว่าเรียงตามคิว
นะครับ
สี่เหลือก็เหลือห้าหนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งสอง สามสี่เหลือเอียหนึ่ง
เราบอกไปว่าผมจะจักที่เรา
อ่ะ
อากาศขอยุติไว้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าไปมันก็สีรุ่งสีดังไปนะครับให้เงียบๆในจักน้อย อยู่เฮือนผมในรถโอ้ยเฮือนใกล้วัดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็แต่ตี 3พี่น้องเอ้ยนอนก็บ่รับเสียงเครื่องแย่เข้ามานะห้วย โอ้ย นอนก็บ่รับหิวนอนมากก็โอ้ยโอกาสแล้วผู้ค้า
ยังยัง
เว้าบ่ได้เลย
เอาโอเค
ก็ว่าจ้าว่าจ้าอยู่หันแล้วผมก็ดิเยอะไปไหนได้จะจมจะเว้าอะไรไปไหน
วางไหนกลัวลืม
นะ โอ้ยขายก็จะสิไปซื้อทางใดแล้วต่อตรงเลย มันมีเงื่อนหลังสุดท้ายเนาะเงื่อนหลังสุดท้ายจังสิเฮ็ดไปไหนล่ะก็ที่ขายก็ที่ได้นี่ล่ะจังสิไปอยู่ทางไหน โอ้ตา โอ้ตาเอาผ้าห่มปกอัดหูไว้ มันก็ยังได้ยินอยู่เนาะ เอ๊ะไปไหนละ อดเอา
ฮะ
ว่าเดือนนึงก็สองเดือนเนาะพี่น้องก็บ่โดนเนาะบ่ลายเนาะ บางที่นะครับผมไปจี้ยางมาตี 2ย่อตี 1ตี 2ตี 3โอ้ยกลับมาฮอดก็มาฮักโดนง่วยนอนลุกก็ขึ้นแล้วก็ไปโอ้ย จักสิว่าไปไหนโอ้ก็สาธุอยู่ดอกเพิ่นก็ เพิ่นเปิดก็บ่ได้เปิดให้อื่นดอกก็เปิดถ้ำนี่ละเปิดถ้ำนี่ละ เพิ่นก็เปิดถ้ำนี่ละก็จักสิเฮ็ดไปไหนเนาะบ่อยากฟังก็ได้ฟัง
นี่เลยใช่ไหม
เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาไปหลายก็บ่ได้เด้
เทพบอก
เอาจากไหนก็เอาไว้ก่อนฟังเนาะพี่น้องเนาะจากไหนเอาซ้ำนี้จะก่อนเนาะ แต่ต้องมีอย่างจะเว้าอยู่บ่
ก็ เห็นคู่หน้าคู่ตาเนาะครับเนาะลงมาวัดมาว่า มาวัดมาว่ามาทำบุญหาบรรพบุรุษเพิ่นว่า คือเป็นประเพณีเฮา สืบทอดกันมาตั้งแต่
จ้า
ปู่ย่าตายายเนาะ ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดนำเพิ่นล่ะเฮาก็ อนุรักษ์ ใหญ่ ลงไปวัดเนาะไปขอข้าวต้มขนมน้ำยาคูโอ้บุญห่อข้าวเพราะว่าบ่ได้รู้จักหยัง จะเพิ่นเฮ็ดเพื่อหยังเฮาก็บ่รู้เนาะ จะกินแต่เอาจะกินขนมข้าวต้มเพราะว่าบุญห่อข้าวเนาะ เนาะ ให้ ท่านนายกสังวานเว้าจักหน่อย ท่านนายกเพิ่นว่าเพิ่นสิลงนายกได้สมัยนี้เพิ่นว่า ฮะ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่รองนายกนะบ่ได้สิเป็นให้ คือเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะคณะกรรมการหมู่บ้านเฮาก็ได้ไปซื้อรถ มอเตอร์ไซค์นะครับเนาะมาติดซาเล้งให้พระคุณเจ้าเพิ่น เพราะว่าวัดป่าห้วยบงเฮานี่ก็ อยู่ไกลเนาะครับเนาะอยู่ไกลบ้าน ลำพังย่างขึ้นไปก็เพื่อสิฮอดเป็นกิโล
หันมาทางนี้หน่อยนะคะ
ทั้งคณะกรรมการทั้งของทั้งชาวบ้านสรศรีเฮา ก็ได้ประชุมหารือกัน เฮาเสียใด กามีอยู่ครับรถท่านเก่ากับมันหางพระเพิ่นว่า
ค่ะ
ขี่ขึ้นไปก็ฮอดบ้านพากันอยู่พระคุณเจ้าเพิ่นก็พากันอยู่ไปโอ้ยไปบาปเพิ่นเนาะ
แม่ผู้ใหญ่คะ แม่ผู้ใหญ่
ขากลับก็อยู่มันลงหม้อเนาะ ขากลับมันลงหม้อก็เย็บตะเบกก็ได้เนาะครับบ่ติดเชื้อจังไรฮอดวัดอยู่เพิ่นว่า
ค่ะแม่ผู้ใหญ่เรานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะกลุ่มนางรำนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณน้าเนียงคุณ
รถมอเตอร์ไซค์
มาเครื่องนะครับกา คือข้าวๆนั่นละสีกากอบสีกาแก้ <laughs> พระดังๆขั้นเทพขั้นถ้ำเอียงไปมัดนะครับพี่น้อง บ่ทนเด้ ของโมนีเนาะ มีพระรูปหนึ่งผมก็ได้ฟังเพิ่นสัมภาษณ์อยู่ดอกเพิ่นก็เปิดเผยอยู่จักหน่อย
มาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สี
สาธุ
เลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วิปติ